ไอ้เสือร้ายก็ตะปบเข้าที่ใบหน้าและขย้ำคมเขี้ยวซ้ำลงไปอีกจนเหยื่อของมันขาดใจแต่ยังไม่ทันที่จะได้กินเนื้อของเหยื่อก็ถูกไอ้ขามกับไอ้กระทิงยิงเข้าเสียก่อน จึงทำให้มันต้องผละหนีไป เมื่อจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จพรานขอนก็กวาดสายตาไล่ตามพงรกเนื้อริมห้วย เขาก็เห็นรอยหญ้าที่ล้มเอ็นลู่เป็นทางซึ่งหญ้าเหล่านั้นยังคงดีดตัวขึ้นไม่หมดด้วยซ้ำพรานขอนตรงรี่ตามรอยขึ้นไป เพราะว่าเมื่อเดินพ้นลำห้วยขึ้นมาความแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นเมื่อภาพป่าเบื้องหน้าจู่ๆก็เปลี่ยนไปมันดูอึมครึมหม่นๆ ผิดแผกจากเมื่อสักครู่พรานขอนรับรู้ได้ทันทีว่านี่คงเป็นอำนาจจากอาถรรพ์ผีตายโหงในเสือตัวนั้นเป็นแน่ที่บังตาทำให้ป่าเปลี่ยนเพื่อไม่ให้พรานขอนหรือใครๆเห็นรอยของมันได้
แค่นี้มึงคิดว่ามึงจะบังตากูได้หรือ
พรานขอนขบกามพึมพำออกมา จากนั้นก็ชักมีดอาคมออกมา ยกขึ้นจรดริมฝีปากร่ายคาถาเปิดป่าล้างอาถรรพ์สายตายังคงกวาดมองดูรอบๆเพื่อหาสิ่งผิดปกติจากนั้นก็นั่งลงใช้ปลายมีดจิ้มลงไปในดินแล้วพลิกขึ้นมาเท่านั้นเองบรรยากาศป่าก็กลับมาเป็นปกติ การกระทำของพรานขอนทุกอิริยาบถนั้นตกอยู่ในสายตาคู่หนึ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในราวป่า แววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยประกายอาฆาตอย่างเป็นที่สุดแต่เจ้าของสายตาคู่นั้นก็มองเพียงครู่เดียวก่อนจะเดินหายลับเข้าสู่ดงใหญ่ไป และดูเหมือนมันจะจงใจให้ผู้ที่กำลังติดตามมันเจอรอยของมันเพราะทุกย่างก้าวที่มันเดินมันจงใจจิกฝีเท้าให้ลึกลงไปในพื้นดินให้ผู้ติดตามเห็นรอยได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น พรานขอนก้าวเดินตามรอยเท้าลึกเหล่านั้นด้วยความระมัดระวัง ใจเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นที่ยังคุกรุ่นภายในใจพรานหนุ่มคิดถึงแต่เรื่องการแก้แค้นให้เมียรักและปกป้องหมู่บ้านจากเสือร้ายที่ฆ่าชีวิตของไอ้เข่ง พรานขอนหยุดชั่วครู่เพื่อมองรอยเท้าที่ห่างออกไปเป็นระยะและเพื่อปรับจังหวะหายใจให้คงที่สายตาเขาสอดส่องไปรอบๆอย่างเงียบเชียบหูคอยฟังเสียงเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใดๆในป่าทึบ ขณะนั้นเองเสียงพุ่มไม้กระทบกันเบาๆด้านซ้ายมือของเขาพรานขอนยืนนิ่งทันทีเหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงหน้าผากเขารู้ดีว่าไม่ควรเคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็น มือข้างหนึ่งกุมมีดอาคมแน่น มืออีกข้างหนึ่งถือปืนลูกซองเดี่ยวที่พร้อมจะลั่นไกได้ทุกเมื่อเสียงนั้นค่อยๆเบาลงก่อนจะหายไปในความเงียบงันของป่าพรานขอนจึงเริ่มก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ไม่นานนักพรานขอนก็พบกับร่องรอยอีกจุดหนึ่งรอยเท้าเสือชัดเจนบ่งบอกถึงทิศทางที่มันจะมุ่งหน้าไป เขารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่การติดตามเสือธรรมดาเสียแล้ว เสือร้ายตัวนี้มีสติปัญญาและอาจจะมีกำลังล่อให้เขาเข้าไป เข้าสู่กับดักในดงใหญ่ที่มันครอบครองในสถานะเจ้าป่าพรานขอนเดินลึกเข้ามาในป่า เขาพบกับธารน้ำเล็กๆที่ไหลผ่านบริเวณที่ร่มรื่นและเย็นสบาย ความเงียบสงบในป่าทำให้ตัวเขาต้องยิ่งระวังตัวมากขึ้นพรานขอนเริ่มสังเกตเห็นรอยเล็บของเสือที่ขูดขีดไว้บนต้นไม้รอยขีดข่วนเหล่านั้นบ่งบอกถึงอาณาเขตที่มันถือครองเมื่อเห็นเช่นนั้นพรานขอนยิ่งรู้แน่ชัดว่าเขาใกล้จะเผชิญหน้ากับมันในไม่ช้า จู่ๆสายลมเย็นพัดผ่านก็พลันเงียบสงบลงท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มสัญญาณธรรมชาติบ่งบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติจากธรรมชาติโดยทั่วไป ราวกับมีอำนาจลึกลับดลบันดาลให้เกิดขึ้นแต่พรานขอนกลับไม่รู้สึกหวาดกลัวความตั้งใจของเขามุ่งมั่นเกินกว่าจะหยุดตามรอยเสือตัวนั้นแม้จะเป็นการเสี่ยงชีวิตเขาก็ต้องการจะเห็นจุดจบของเสือร้ายตัวนี้และแก้แค้นในสิ่งที่มันทำไว้กับเขา ระหว่างที่เขาแกะรอยมาเรื่อยๆและเส้นทางเริ่มเป็นป่ารกทึบทันใดนั้นเองพรานขอนได้ยินเสียงคำราม ดังกึกก้องจากเบื้องหน้าราวกับว่ามัจจุราชร้ายกำลังเชื้อเชิญเขาให้ไปประจันหน้ากับมัน เสียงนั้นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงเขากระชับปืนลูกซองในมือแน่น และค่อยๆเดินย่องตามเสียงคำรามนั้นเข้าไปใกล้ที่มาของเสียงคำราม ที่ดังเป็นระยะนอกจากจะคอยเงี่ยหูฟังของไอ้ลายตัวนั้นแล้วเขายังคงฟังเสียงรอบข้างด้วย เพราะว่าไอ้วายร้ายตัวนั้นมันอาจจะซุ่มซ่อนอยู่ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งในบริเวณนี้ จนกระทั่งเขาเดินพ้นเขตป่าทึบช่วงนั้นออกมาเจอกับป่าโปร่งเขาก็เห็นเสือสมิงหน้าบากยืนจังก้าอยู่กลางลานดิน ที่ล้อมด้วยเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์และสัตว์ ตรงนี้เองกระมังที่ไอเสือตัวนี้มันลากเหยื่อมากินและตอนนี้เสือตัวนั้นจ้องมองมาทางพรานขอนด้วยสายตาอาฆาตราวกับจะกินเลือดกินเนื้อแววตาของมันที่จ้องมองพรานขอนบางครั้งดูคล้ายกับเสือและบางครั้งก็ดูคล้ายกับคน มันคำรามอีกครั้งเสียงดังสนั่น พรานขอนจ้องมองที่มันด้วยสายตาที่ปนไปด้วยความแค้นที่สุมอกแล้วเขาก็ยกปืนขึ้นเตรียมยิง
มึงกับกูต้องรู้ผลกันวันนี้แหละไอ้เสือระยำ
พรานขอนพูดเสียงดังออกมาด้วยความแค้นเต็มหัวใจ เสือสมิงหน้าบากค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาหาพรานขอนสายตาของมันจ้องเขม็งไม่ละสายตาพรานขอนเองก็พร้อมเผชิญหน้าเขาเล็งปืนลูกซองไปที่มันหวังจะลั่นไกให้ตรงก้านคอของมันแต่ในขณะที่เขากำลังจะยิงเสือสมิงหน้าบากกลับพุ่งกระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วพรานขอนเอี้ยวตัวหลบแต่ทว่าช้ากว่าเสือร้ายไปอีกนิดนึงเขาจึงโดนกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่หัวไหล่ จนล้มกลิ้งปืนกระเด็นหลุดมือด้วยความแค้นที่มีมากมายทำให้พรานขอนไม่สนใจบาดแผลที่ได้รับเลยแม้แต่น้อย เขาพลิกตัวขึ้นได้ก็ชักมีดอาคมออกมาจากฝักที่เอวขึ้นตั้งท่ารอด้านฝ่ายไอ้เสือร้ายมันขู่คำรามแยกเขี้ยวอย่างได้ใจ และพุ่งเข้าหาพรานค้อนอีกครั้ง ไม้จะปิดชีพทว่าครั้งนี้พรานค้อนที่ตั้งท่ารอจังหวะอยู่แล้ว เมื่อระยะมันเข้ามาใกล้ เขาใช้มีดอาคมในมือฟันไปที่หน้าของมัน ตรงรอยแผลเก่าผ่ากลางหน้ามันอย่างจัง แผลเก่าถูกเปิดออก มันคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด พรานค้อนใช้โอกาสนี้หยิบปืนลูกซองที่บรรจุกระสุนลูกซองอาคมเล็งไปที่มันอีกครั้ง เสือสมิงหน้าบากไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ มันคำรามก้องและกระโจนเข้าหาพรานค้อนอีกครั้ง คราวนี้มันเร็วกว่าครั้งก่อน พรานค้อนยิงสวน แต่ทว่ากระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญที่หมายไว้ ร่างอันใหญ่ยักษ์ของไอ้เสือร้ายยังคงพุ่งตรงเข้ามาหาพรานค้อน เขารีบยกปืนขึ้นกันอย่างรวดเร็ว ด้วยแรงกระแทกจากเสือสมิงร้ายทำให้เขาล้มกิ้งไปกับพื้น ปืนก็หลุดออกจากมือเขาและกระเด็นไปไกลพอสมควร เสือร้ายไม่ยอมให้พรานค้อนได้จังหวะไปคว้าปืน มันตั้งท่าได้ก็หันกลับมาหมายจะฝังคมเขี้ยวเข้าที่ก้านคอของพรานค้อน เขาจึงยกแขนขึ้นรับคมเขี้ยวไว้แทน
โอ้โอ้อ้า
ครั้งนี้เขาร้องลั่นเพราะความเจ็บปวดแล่นจากแขนเข้าสู่โสตประสาท พรานค้อนเริ่มตระหนักว่าเขาเสียเปรียบไอ้สมิงร้ายเสียแล้ว แต่อย่างไรเสียเขาไม่มีทางที่จะยอมแพ้มันเด็ดขาด เขากัดฟันทนความเจ็บปวด เอื้อมมืออีกข้างชักเอามีดอาคมออกมา รีบใช้มีดอาคมแทงไปที่สีข้างของไอ้เสือสมิงซ้ำๆไปหลายครั้ง มันสะดุ้งสุดตัวปล่อยคมเขี้ยวที่งับแขนของพรานค้อนและถอยออกไปยืนร้องคำราม ความเจ็บปวดและยืนเซ พรานค้อนพยายามคลานไปหยิบปืนที่ตกอยู่ แต่เสือสมิงเองก็ไม่ยอมให้เขาไปคว้าปืนมาได้ มันหอบร่างที่โชกไปด้วยเลือด มันพุ่งเข้ามาอีกครั้ง และใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ตะปบไปที่ขาของพรานค้อน
โอ้โอ้อ้า
เขาร้องขึ้นสุดเสียง มองไปที่ขา ก็เห็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลออกมาเป็นทาง แต่พรานค้อนก็ยังคงกัดฟันสู้สุดใจ เขาใช้แรงที่เหลืออยู่คว้าจับที่ขาของไอ้เสือสมิง โดยไม่สนใจว่ามันจะกัดฝังคมเขี้ยวเข้าที่ร่างเขาหรือไม่ และอย่างเมื่อใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานการณ์นั้น มันย่อมทำได้ทุกอย่าง โดยไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่เพียงต้องทำทุกอย่างให้รอดพ้นจากเงื้อมมือมัจจุราชให้ได้เท่านั้น เขาฮึดสุดแรงใช้มีดอาคมแทงไปที่คอของมัน ในขณะที่มันกำลังจะอ้าปากเข้ามางับคอหอยของเขา 2-3 ครั้ง เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอ่อนแรง มันเซไปด้านข้าง ทำท่าจะล้มไม่ล้มแล พรานขอนอาศัยจังหวะนั้นรีบคลานไปคว้าปืน ในที่สุดพรานขอนก็สามารถคว้าปืนลูกซองมาได้ เขากระชากลูกเลื่อนดันกระสุนลูกซองอาคมเข้าสู่รังเพลิงอีกครั้ง และเล็งไปที่เสือสมิงที่บัดนี้เริ่มจะอ่อนแรง พรานขอนยกปืนขึ้นประทับบ่าด้วยอาการสั่นเทาเพราะความเจ็บปวดเลือดไหลถโลมไปทั่วลำแขน ในที่สุดเขาก็กดลั่นไกส่งกระสุนออกไป เสียงแผดคำรามลั่นดังสนั่นป่ากระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของเสือสมิงหน้าบาก ร่างของมันสะท้านเฮือกไม่ทันที่จะร้องออกมาด้วยซ้ำเนื่องจากกะโหลกส่วนหนึ่งของมันหายไปครึ่งเพราะอำนาจแรงปะทะของกระสุนปืนก่อนที่มันจะล้มลงกับพื้น พรานค้อนวางมือจากปืนแล้วทรุดตัวนั่งคุกเข่าลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า สุดใจใหญ่ทีเดียวกว่าที่เขาจะรวบรวมกำลังลุกขึ้นได้แล้วเดินถือปืนเข้าไปใกล้ๆเพื่อแน่ใจว่าเสือสมิงหน้าบากนั้นสิ้นลมหายใจแล้วร่างของเสือสมิงนอนนิ่งกลางลานดินตรงนั้นในสภาพหัวแหว่งไปครึ่งประกายตาของพรานค้อนเปล่งออกมาด้วยความดีใจพรานค้อนถอนหายใจออกมาก่อนจะนั่งลงข้างๆร่างของเสือสมิง สีหน้าที่ปะปนไปด้วยความอ่อนล้าแต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจหลังที่ได้ล้างแค้นให้กับคำสร้อยผู้เป็นเมียและลูกบ้านที่ต้องเสียชีวิตจากน้ำมือของไอ้สมิงร้ายตัวนี้
พี่ทำสำเร็จแล้วคำสร้อย พี่จัดการมันได้แล้ว
พรานค้อนพึมพำด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าก่อนจะล้มลงข้างๆร่างของเสือสมิงแล้วหลับตาปล่อยให้สายลมเย็นพัดผ่านมาเบาๆนำพากลิ่นของป่าเข้ามาปะทะจมูกก่อนที่ตาทั้งคู่จะค่อยๆหรี่ลง